เนี่ย เขาบอก P เป็นจุดใดๆที่อยู่บนเส้นปฏิบัติ ปฏิบัติก็คือ antinode ปฏิก็คือไม่ก็คือ antinode ก็คือ A อันนี้เนี่ยเป็น A ที่เท่าไหร่ นี่คือ A0 นี่คือ A1 นี่คือ A2 อ่ะได้แล้วอยู่ตำแหน่งที่ A2 S1P ก็คือระยะจากแหล่งกำเนิดอันที่1จนถึงจุดสังเกต S2P ก็ระยะจากจุดกำเนิดอันที่2ไปยังจุดสังเกต ซึ่งมันก็คืออยู่ในสูตรนั่นแหละ ถ้าเรารู้ว่ามันอยู่ปฏิบัติที่2สูตรมาก่อนก็คือ S1P ลบ S2P เท่ากับ n lambda ไอ้ที่เขาเขียนค่าสมบูรณ์ไว้ให้เขาแค่ต้องการ ผลต่างของ ระยะของ2คลื่น ซึ่งคลื่นลูกที่1มันคือมาทางนี้ คลื่นลูกที่2คือทางนี้ระยะต่างกันเท่าไหร่ก็นี่ไง ก็10ลบ10ด้านหน้ามันคือผลต่างของระยะ2คลื่นที่วัดจริงๆส่วนข้างหลังก็คือผลต่างระยะของ2คลื่นที่เทียบกับลูกคลื่นถ้ามันอยู่ปฏิบัติที่2เนี่ยมันจะต่างกันอยู่2คลื่นซึ่งตัวห้อยเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกเนี่ยแหละ สำหรับปฏิบัตินะ มันคือ2แลมดา ก็คำนวณปกติหมูหมูเลยบอกแล้วนี่มันง่าย ก็ที่เป็น6เอา2ลงมาหาร ฉะนั้นความยาวคลื่นเท่ากับ3ทีนี้3อะไรไอ้ฝั่งนี้ระยะใช้เซนทีนี้ก็จะเป็น3เซน แต่เขาไม่ได้ถามอันนี้ไง สิ่งที่เขาถามก็คือ จะอยู่ฝั่งอันเนี้ย ก็ความถี่เท่ากับ50ความยาวคลื่นเราก็ได้ละ3เซนนั้นหาความเร็ว ความเร็วเท่ากับ f lambda ความถี่50อ่ะ lambda 3เซน ก็เป็น150แต่ถ้าเราใช้เซนในนี้ต้องเป็นเซนติเมตรต่อนาทีโอเคนี่ก็ตอบ สูตรกลุ่มที่1มันง่าย มันไม่ได้ยุ่งอะไรนักหนา นะฉะนั้นหน้าแรกก็คือประมาณนี้ ไม่ได้ยุ่งมากเพียงแต่ว่าไม่ใช่ริ้วปฏิบัติมันคือริ้วบัตร จากรูปแสดงการแทรกสอดของคลื่นผิวน้ำ ที่เกิดจากแหล่งกำเนิดคลื่นอาพาน S1 และ S2 นี่เวลาเจอ S1 S2 ขอให้รู้ว่าไอ้ตำแหน่ง2อันเนี้ยมันคือลูกตุ้มที่เขาทำให้เกิดคลื่นน้ำนะ แหล่งกำเนิดคลื่น2จุดเนี่ยแล้วก็จะต้องมีจุดสังเกตอันหนึ่งซึ่งถ้าดูจุดสังเกตอันเนี้ย อันนี้คือ A0 ทึบๆเนี่ยก็คือ A นี่ก็ต้องเป็น A1 ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นโหนดที่1นี้ พอรู้แหละจุดสังเกตอยู่ในแนวไหน เราก็เอาสูตรมาใช้เลย S1P ลบ S2P เท่ากับถ้ามันเป็นโหนด n ลบ1ส่วน2แลมดา ย้อนนิดนึงถ้าเป็น node ก็คือนิ่งถูกไหม นิ่งก็คือหักล้างกันถูกปะพอหักล้างกันแสดงว่า คลื่นเนี่ย มันจะต้องต่างกันอยู่ ครึ่งลูก แล้วคำว่าครึ่งลูกเนี่ยคำว่าครึ่งลูกก็นี่ไงก็ต้องมี1/2แลมด้าอยู่ แบบนี้ แต่ตัวห้อยที่ว่าตรงเนี้ยมันก็คือเอามาใส่กับตำแหน่งของ n ตรงนี้ ทีนี้ S1P S2P ก็บอกมาตรงๆพวกนี้ก็ใส่สูตรปกติ10 ลบ 6เอา1มาใส่ อันนี้ก็จะกลายเป็น4นี่ก็จะเป็น1/2เอา2ก็ไม่คูณ ได้ความยาวคลื่นแหละ เท่ากับ8หน่วยเป็น เซน แล้วก็คิดต่อความยาวคลื่นเท่ากับ8เซน อัตราเร็วของคลื่น อัตราเร็วของคลื่น32เซนติเมตรต่อนาที v เท่ากับ f lambda ความเร็ว32ความถี่ไม่รู้ความยาวคลื่น8ย้ายไปหาร ได้4เฮิรตซ์ โอเคเนี่ย เข้าใจง่ายโจทย์มันไม่ได้ยุ่งนะ ไอ้เรื่องนี้ที่มันจะยุ่งๆก็คือเราไม่เข้าใจธรรมชาติมันตอนต้นแค่นั้นเอง นอกเหนือจากสูตรที่เป็น S1P ลบ S2P แล้วเนี่ย มันจะมีวิธีการดูอีกแบบหนึ่ง เขาจะดูริ้วนั้นอยู่ห่างจากแนวกลางเท่าไหร่ ถ้าตำแหน่งที่สังเกตแล้วเขาวัดมุมที่มันเบนจากแนวกลางมุมตรงนี้ เนี่ยเขาจะใช้ค่าระยะห่างระหว่าง แหล่งกำเนิด2อันเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นระยะ d แล้วสูตรด้านหน้าเนี่ยจากเดิมที่เป็น S1P ลบ S2P เนี่ย ข้างหลัง n lambda หรือ n ลบ1 2 lambda ก็แล้วแต่เลย ก็ถ้าให้ข้อมูลแบบนี้ สูตรที่ใช้ด้านหน้าก็จะเป็น d sin theta ส่วนข้างหลังก็คือขึ้นอยู่กับว่ามันเป็น antinode หรือเป็น node บักหรือปฏิบัติเนาะ ข้อข้างล่างจะเน้นการใช้สูตรนี้ คลื่นที่1เมื่อเกิดการแทรกสอดแนว ปฏิบัติที่2ก็คืออยู่ที่ A2 พอรู้แนวปฏิบัติที่2สูตรที่เราจะใช้สำหรับข้อมูลที่ว่าเอียงทำมุมกับแนวกลาง30องศา แหล่งกำเนิดคลื่นทั้งสองอยู่ห่าง10 เมตรถ้าข้อมูลลักษณะนี้ สูตรจะเป็น d sin เซตา สูตรของปฏิบัติ คือไม่นิ่ง ไม่นิ่งก็คือการเสริมกัน ก็คือลูกคลื่นเนี่ยมันจะเฟสตรงกัน ก็คือต่างกันเป็นจำนวนเต็มของลูกคลื่น มันก็เลยข้างหลังก็เลยกลายเป็น n ลำดับ อย่างเงี้ย มันก็คือที่มาของสูตรเนาะ แต่อย่างที่บอกอ่ะไม่ต้องเข้าถึงขนาดนี้ก็ได้พอรู้ว่ามันเป็นปฏิบัติสูตรนี้มันต้องมา ที่เหลือก็แทนค่าเอามันก็คือ10แล้วก็ sin 30 n ก็คือตัวห้อยนี่แหละ2ตัวที่ค้างไว้คือ lambda เนี่ยอย่างที่บอกอ่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วค่าที่จะหาได้จากสูตรเนี่ยมันคือความยาวคลื่นนั่นแหละ sin 30ได้1ส่วน2จากนั้นนี่ก็จะเหลือเป็น5 2ลงมาหาร นั้นความยาวคลื่นเท่ากับ 2.5 หน่วยที่ใช้ฝั่งข้างหน้ามันมีหน่วยความยาวอันเดียวคือระยะห่างเป็นเมตรนี่ก็ต้องหน่วย ก็มี2ตัวเลือก ทีนี้คำถามอีกอันหนึ่งถ้าคลื่นมีความเร็ว100 เมตรต่อนาทีความถี่เท่าไหร่ แลมด้าเท่ากับ 2.5 งั้น v เท่ากับ f แลมด้า ความถี่ก็เท่ากับความเร็วหารด้วยความยาวคลื่น ความเร็ว100ความยาวคลื่น 2.5 ใส่จุดเติม0เลื่อนจุดเอาพอเลื่อนจุดเอาก็ออกมาเป็น40 เฮิรตซ์ อย่างเงี้ย หน้าแรกเข้าใจได้ง่ายนะเป็นการคิดมาตรฐานเลย โจทย์เกินครึ่งนะโดยพวกเนี้ย